มาทำไมให้อายบ้านนาลัดนวลน้อง
มีอะไรอ่ะ
จะประชุมช่างไปคุยข้างในหน่อยแป๊บนึง
ขับเบาๆหน่อยในอู่ ลุงลุงมีคนมา
พี่สาวผมมาแล้วนะ
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
ลงมาลงมาก่อนดิ ลงมาก่อนลงมาก่อน
ครับผม
เดี๋ยวขัดให้งามๆนะขับพาไปหาพี่สาว
เมื่อกี้ชนช่างในอู่นะครับสามแสนครับ ค่าเสียหาย
เฮ้ยเฮ้ยสับ
รักษาให้ผมเลย
แพงแพงไปแพงไปแพงไปเดี๋ยวจ่ายให้ลุงเดี๋ยวลุงเคลียร์ให้แสนห้าแสนห้า พี่สาวมาแล้วใช่ไหม
หมอลิงนี่มันเสียงคุ้นๆอ่ะ
น้องไอชูไงไอไรอ่ะ น้องไอชู
ปล้นเขามาครับ
มันซื้อนี่มันบอกว่ามันจะซื้อกาชารถทุกคันนะที่มาวางขายอ่ะมึง
รวยวะเฮ้ย
ทำไมเลือดไม่เต็มวะ
อย่าลืมส่วนแบ่งของพวกข้าเลยนะ คนละสิบลูก
พาไปหา พาไปหาหน่อย เป็นไงบ้างตอนนี้ลุงหล่อยังตอนนี้ลุงหล่อยังตอนนี้
ทิ้งงานทิ้งการเลยนะลุงมึงนะ
ไอเดี๋ยวมาเดี๋ยวกูมาขอเวลาหน่อยดิวะเวลาความสุขแป๊บนึง โอ้ยเบาเบาเบาโอ้โหโอ้ยโอ้ย รถไม่ได้แต่งกับลุงเงี้ยแหละครับ
ทิ้งงานนะลุง
ขอเวลาก่อน
ทิ้งงานนะใบเหลืองนะ
ติดเกินนะติดเกินนะ
คนเราก็ต้องมีวันพักกันบ้างกูทำงานเหนื่อย
ใช่ครับ
ไหนไหนอยู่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 ไหน
ขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอรอจอข้างในก่อนจอข้างในจอที่อื่นจอที่อื่นจอที่อื่นไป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 ที่อื่นไปที่อื่น โอเคจอดจอดจอด
ไหนประชุม
ไอ้เหี้ย
อยู่สามคน
ก็นั่นแหละเด็
เรียกนัดประชุมกันกี่โมงเนี่ย
บอกสองทุ่มอ่ะแต่สองทุ่มไม่มีคน
ถอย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  ไอ้เหี้ย
ตายเลยเหรอ
มันเสียฟอร์มต่อหน้าสาวเลยลุง
ไม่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 
ตายแล้ว
ทำทำเทไปอ่ะมันคนจะไม่จำนะ
อ๋อแหวกเลยเหรอ
เออต้องแหวก มามะลิ มามะลิ
ค่ะ
รักหนูคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไปเลย วันนี้รับเคสเลยลูก
แต่งแต่งตัวมาหาเป็นไงมั่งลูกเท่ไหม ชอบไหมลูกชอบไหม เลิกเก่งๆนี่เพื่อนหนูเลยนะ
ของบูโน่มาเยอะไปหน่อย
<laughs>
เมื่อวาน
ว่าว่าใส่กางเกงน่าจะดีกว่า
เมื่อวานจะ เมื่อวานจะมาหานี่ไม่เจอหนูอุ้ยเซ็งมากเลย
ออกไปเอารถไปลอง
อ๋อรถไปลองเหรอไม่รอลุงเลยอ่ะลุงลุงก็ลองได้นะลุงก็ขับเก่ง
มันถามถามหมอหมาหมอหมา
สีรถคุ้นหูคุ้นตาจริงคันนั้นอะ
เมื่อวานนี่แบบไปเจอหนูนี่ลุงไม่มีแรงทำงานเลยลูก
ใช่คุ้นโคตรเลยอะ
มาลีเอารถไปไต่กำแพงมา
ไต่กำแพงกับใครอะ
กับหมอหมาเนี่ย
โอ้ย
มีพยานด้วย มาลีขับเก่งมาก
ว้าว
เกินเมื่อวานอ่ะ
อยากอยากดูว่าขับเก่งขนาดไหนอะไรไหม ลุงก็ขับเก่งนะ
ขับรถหลัง
อะไรวะลุง
อืม
เอาต่อให้มันถูกนะลุง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไม่อยากไม่อยากเล่นนะเดี๋ยวจะมองว่าเป็นการแบบพูดจา sexual harassment
harassment
หนูไม่เน้นขับแต่หนูเน้นขี่นะ
ขี่แรงไหมขี่แรงไหม
ไออยากรู้เรียกช่างหลุยมาสิ
กูว่าแล้วทำไมวันนี้หลุยบอกว่าไม่มีแรงทำงานเลย
ออกจากตรงนี้ดีกว่าไป
เฮ้ยเฮ้ยอุ้มได้ไงอุ้มได้ไงเฮ้ยอุ้มได้ไงเฮ้ยเฮ้ยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าอุ้มได้ไงอะ
ออกจากตรงนี้ดีกว่า
ไปไหน
ออกจากตรงนี้ดีกว่าอู้ตรงนั้นมันแรงเกินไป
โอ้ยร้อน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 
โอ้ยตายแล้วใครเอาช็อกโกแลตมาวางนี้เนี่ย
dark chocolate dark chocolate รู้จักบัวขาวไหมใครดูบัวขาวไหมหุ่นลุงนี่พอๆกับเทียบกับบัวขาวได้ไหม
ตั้งเครื่องเส้นของดำไว้ตรงนี้วันนี้
หนูหนูชอบของดำไหมเจอฮะเมื่อวานบอกหนูชอบของดำไหมเจอ
ใช่ใช่ชอบชอบดำในร่มผ้าลุงไม่ใช่ดำข้างนอกอะ
เป็นไง เป็นไง พอได้ไหมพอได้ไหม
รับไม่ได้
พอได้ไหม
ไม่ได้
หุ่นลุงอะยังหนุ่มยังแน่น
เออลุงพรุ่งนี้พิธีกรรมลุงอย่าลืม
กี่โมงกี่โมง
พิสูจน์รักแท้เอากี่โมงดี
พิสูจน์รักแท้เหรอ
ตีสามจัดดิ
พิสูจน์รักแท้แล้วต้องรอดูไอ้ไปไปคุยกับลุงกับไอ้โจก่อนว่ากี่โมงดีลองดูไอ้โจมันมา
ตกลงว่าทำอะไรบ้างนะลุง
ฮ่าฮ่าไม่พูดในที่แจ้งไปคุยกันในที่ลับ
อ่ะได้
แต่ถ้าหมอมาเรียกมาด้วยก็เชิญนะจ๊ะเชิญที่อูอูลุงว่างเสมออุบ้า ถ้าหมอมาเรียกมาซ่อมเดี๋ยวลุงซ่อมให้ฟรีเลย
ว้าว
ใครอุ้มลุงฆ่า
เมื่อวันก่อน
จะแจ้งจะแจ้ง
ตอนเด็กแย่แย่
ใครนะใครนะ
เมื่อวันก่อนมารีไปลุงลุงไม่ว่างอ่ะ
เอาเหรอ วันก่อนลุง
ซ่อมไปแปดร้อยอ่ะ
ใครซ่อมให้หนูไปแปดร้อย
ไม่บอกไม่บอก
โอ้ยซ่อม
มันเป็นมันเป็น
โอ้ยฝนตก
ปกติของคนทั่วไปอยู่แล้ว
มาซ่อมกับลุงลุงคิดราคาให้แค่สองร้อยหกร้อยพอก็ได้
เกินไปผมพูดเลยลุงเกินไป
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
เกินไป
ทำตัวให้น่ารักเหมือนเขาสิ
ทำไมวันนี้ฝนตกแรงอย่างนี้เนี่ย
อะไรนะ
ฝนตกแรงมากเลย
เออฝนตกแรงมากเลยงงเหมือนกัน สงสัยฟ้าฝนจะเป็นใจให้เรารักกันนะนะ
เปล่าบอกว่าฟ้าวิปริตเลยตอนนี้ เมื่อท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
เพลงอะไรนะครับ
ว่าลุงวิปริตไม่ดูตัวเองเลย ไม่ดูตัวเองเลยฮะ
เฮ้ยลุงหนูไม่ได้วิปริต
ไปลุง
อืมไม่ได้วิปริตไม่ได้วิปริตจริงเหรอให้พูดไหม
จริง
ไอ้ลุยบอกว่าโยกแบบแถบหักเลยนะเขาบอกอะ โยกแถบหักเลยเกียร์เกียร์แถบหักเลยเขาบอกรถขับเมื่อวานเกียร์แถบหักเลยโยกโยกแรงเกิน แบบกระชากด้วยอะปัก
ฟ้าน่ากลัวจัง
ปักปักปักอะ
แล้วว่าสับเกียร์แล้วว่าสับเกียร์
เขาบอกเกียร์
กลางยังไงอ่ะ
เกียร์เกือบหักเลย
กดกด อาร์ emotion มันเป็นท็อปล่า เวลา
เออเดี๋ยวว่าเอาเวลาแล้วนะ
เดี๋ยวลุงกลางให้ลูกไปตองกลางเดี๋ยวลุงกลางให้
กลางให้อยู่กลางให้อยู่ไม่ต้อง
ถอยถอยลมลมมันเนี่ยของแน่นๆ ไม่ต้องห่วงลูกอยู่กับลุงนี่พึ่งสักตัว จุงสักตัวจะไม่ให้ตอมไม่ให้กัดรู้เลย
ไม่น่าจะมียุงนะลุงแบบลุงน่าจะมีเห่าว่ะ
ปลายอย่างนี้ไม่ได้จะมีแฟนได้นะไม่น่าเชื่อลุยมันมองไปได้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเขาคงชอบของแปลกกันลุง
ไม่หรอกก็น่าจะชอบของใหญ่อะเบิ่มเบิ่ม
อุ้ย
อุ้ย
ไอ้ ใหญ่บนเล็กล่างอะรู้จักไหมลุง
อะไรนะ
ใหญ่บนเล็กล่าง
ใหญ่ตรงไหนวะเนี่ย
อ้าว
เป็นไงบ้างพี่เช้า
ต้องพิสูจน์ต้องพิสูจน์
เป็นไงบ้าง
ไหน
นู่นนู่น
ลุงมึงจีบสาวไงวะ
อะไร
ลุงจีบสาวไงอะไม่ให้เขากินข้าว
เอ้า
เลี้ยงไม่ดีว่ะ
ไม่บอกลุงนะหนู โอ้ยไม่บอกลุงเดี๋ยวลุงให้ปิ่นโตอันนึง
เลี้ยงไม่ดีกับจีบสาวแต่ไม่เลี้ยงอ่ะ อะไรวะ
กูจะรู้ไหมล่ะว่าเขาไม่ได้กินข้าวอ่ะ
คุณหลุยอะนะไม่ดีไม่ดี
ผมว่าผมเลี้ยงดีทุกมือนะ
ฮะจริงเหรอ
ทุกมื้อจริงหรือเปล่า
แค่เห็นหน้าก็อิ่มแล้วจริง
โอ้
ก้าวหน้ามืดเลยว่ะ
เดี๋ยวลุงพาไปทีอูเดี๋ยวลุงพาไปทีอูอย่างงี้
ไม่ข้าวเขาอ่ะ
โอ้ยไฟดับว่ะ
อุ้ยเคมัน
เฮ้ยกูหลอนไปหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย กูเริ่มกลัวแล้วว่ะ
คนเจอผีแล้วหนึ่ง
ที่ฝนตกแรงมันเป็นเพราะความรักที่ลุงมอบให้มันร้อนแรงยังไงล่ะจ๊ะ เย็นฉ่ำด้วย
กินข้าว
ตรงนั้นจะดับ
เฮ้ยรอแป๊บนึงทำธุระอยู่ไป
ยังไงอ่ะลุงเลี้ยงยังไงไม่ให้เขากินข้าวเนี่ย
ลุงผมมาเปลี่ยนลุคใหม่เป็นแบบขวัญใจไร่อ้อยแล้ว
เฮ้ยเท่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 
ขวัญใจเสียงไซเรน
มีข้าวไหมลูกมันลิ
มีค่ะ
อืมแต่ลุงมีของที่อร่อยกว่านะสนไหม
อะไรอ่ะ
ตัวลุงนี่ไง
โอ้ ลุงลุงมันเหมือนไอเนี่ยเนื้อติดมันอะ
เนื้อติดมันอ่ะเขาชอบกินกรุบกรุบไม่เหนียวเกินไป
ไปซื้ออะไรกินแป๊บนะ
โอเค
มันเหนียวมาก
ทุกคนตอนนี้เหมือนถือร่มให้กูอะตอนเนี้ยอยู่ตรงกลางอ่ะ <laughs> เหมือนทุกคนถือร่มให้กูอะตอนเนี้ยดูดิ
ใช่เดี๋ยวลุงเปียกไง
เอ้ยรักลุงกันทั้งนั้นเลยเว้ย
เออเดี๋ยวลุงเปียก
เออ
ไม่เขากลัวลุงเป็นลมหน้าโรงพยาบาลเดี๋ยวเดือดร้อน
ใครคุยด้วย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 
ลุงลุงดุจังอ่ะ
อะไรวะ
ใครคุยด้วยใครคุยด้วยนู่นนู่นคุยคนข้างๆมึงนู่นไม่ต้องคุยกับกู
เนี่ยลุงมาทีที่ฟ้าวิปลาสเลยอ่ะ
ใช่
มึงเรียกอย่างนี้มึงพูดอย่างนี้นี่มึงไม่ให้เกียรติกูเลยนะรูบี้
ของแรงขนาด
หมอมารีปักตะไคร้ไหมจ๊ะเผื่ออาจจะหายลุงพาไปปักให้
ไม่ดีนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวน้ำท่วม
สึนามิจะเข้า
เดี๋ยวลุงไปคุยธุระก่อนเดี๋ยวลุงมาหาใหม่นะจ๊ะ
ได้ค่ะ
เจอกันครับคุณลุง
ไปครับลุง
บ๊ายบาย
ถึงเจอกันไม่บ่อยแต่รักมากมาย
ไฟไฟแม่งดับด้วยวะ
แบบนี้
เออไฟดับไฟดับกำลังกลับกำลังกลับ ใครมาลิพาลุงไปส่งที่อู่หน่อยจ้ะ
ลุงพูดแบบนี้กับทุกคนปะเนี่ย
พูดกับหนูคนเดียวไม่พูดกับใครทั้งนั้นลุงรักเดียวใจเดียวถาม
เดี๋ยวเดี๋ยวมาลิพาไปส่ง
ถามรูบี้ได้
ใช่เปล่า
ใช่รักเดียวใจเดียวใช่
ก่อนหน้านี้ที่ลุงบอกว่าลุงมีเมียเลิกกับเมียไปแล้วอ่ะ
เมียเก่าลุงตายแล้วสำหรับลุงคือมันตายไปแล้วจากใจลุงอ่ะขึ้นขึ้นขึ้นไม่ต้องฟังเยอะมาเละขึ้นมาเละขึ้นไม่ต้องฟังเยอะไม่ต้องฟังเยอะขึ้นขึ้นขึ้นคันไหนลูกคันไหนคันไหน
คันไหนคันไหนอ่ะ
มาเละคันไหนลูก
คันนู้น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 
ไปอยู่นู่นแหละ
คันนู้นลุงคันนู้นถึงก็อยู่ไม่ได้
มาร์คมาร์คให้มาลิหน่อย
นี่ครับขอบคุณนะจ๊ะมาลิ
อ่าเจอกันนะ
เจอกันครับมาลิ
ดีค่ะ
ทานข้าวแล้วยังครับ
ทานแล้วค่ะ
เขาทานแล้วไปมาลิไปลุงไม่รบกวนแล้วครับขับไปดีนะจ๊ะเป็นห่วง
ค่ะ
ไอแดงไม่กวนแต่ผมขอกวนได้ไหมครับ
ค่ะ
อย่ากลัวเขามาเขาทำงานเอ้ยหนีเออไปคุยกับกูข้างหลัง
มึงนี่นะขัดโจ้ขัดลาบ
เออเรื่องช่างลุยไอ้โจคุยกับกูหน่อย
เออคุยผมได้เลยผมก็ทราบมาเหมือนกัน
ไม่พวกเนี้ยจะมีพิธีกรรมโกนหัวกัน ของรูบี้และจะมีการเปิดบทสวดพระทีนาโรงพยาบาลคันครับ ประมาณช่วงสองสามทุ่มนะประมาณนั้นละมั้ง
ตาย ใช่บทที่เขาเปิดให้ผมฟังหรือเปล่าวะเนี่ย
ทีนี้ ทีนี้โอ้ยเฮียระเบิดไอ้สัตว์เอ้ย
โคตรสวยเว้ย
ทีนี้ ช่างหลุยเนี่ยมันเพิ่งตัดสินใจคบกับเจ้ารูบี้ไปเมื่อวันก่อนฮะ ฉะนั้นลุงเลยคุยกับโจว่า จะผ่านด่านพิสูจน์ความรักได้เนี่ยต้องผ่านบทพิสูจน์ใจซะก่อน
เออได้
ลุงเลย จะคิดว่าลุงจะทำกิจกรรมทำให้หลุยอ่ะพิสูจน์รักแท้ว่ามันรักเด็กคนนี้จริงไหมลุงคิดไว้ว่าจะให้มันวิ่งผ่านเปลวเพลิงเปลวไฟ
ก็แต่มันก็ไกลอยู่ อุ้ย
ไปหาไอ้รูบี้เพราะว่าพวกเนี้ย
ลุงบ้าปะเนี่ยลุง
ไม่บ้าไม่บ้านี่คือร้าน
สมองปกติอยู่ปะเนี่ยวิ่งผ่ากองไฟแล้วนะ
นี่คือร้านรัก นี่คือร้านรักเอาเรื่องของกูอ่ะร้านกูอ่ะกูทำอะไรก็ได้
โอเค
กองไฟยาวแค่ไหนแปดเมตรป่ะ
กองไฟยาวแปดเมตรเอารู้ได้ไงเนี่ย
<laughs>
ชัดเลยไอเชียดูมันเรื่องเดียวกันปะเนี่ย
ไงไอ้โจเองมีอะไรเสนอไหมในแผนพิสูจน์รักแท้ระหว่างลุยกับรูบี้
กูว่าจะให้มันว่ายว่ายน้ำจากอีกเกาะลงไปเกาะ
ว่ายน้ำอ่ะเอ้ยได้ได้ได้เดี๋ยวเราต้องไป survey เกาะก่อนไปเกาะไหนคืนเนี้ย
โอเค
ไปไหมไปปะโจไปดูเลยก็ได้โอเคฮานเองอยู่นี่ก่อนได้ไหมเฝ้าอูแป๊บนึง
ได้
ไอ้โจมาค่ะ
โอเคลุงเจอกัน มีอะไรเดี๋ยวค่อยเข้ามาแวะ
เออเออได้ โจเดี๋ยวกูขับรถให้มึงนั่งมากับกูหน่อย
ได้ได้
ไปหาเกาะ หาเกาะพิสูจน์รักแท้ เดี๋ยวกูจะแก้ตัวไหม ขับดีๆรอบนี้
สาธุ จะตายเลย
เดี๋ยวกูขับไปที่ ตรงนั่นก่อนนะชายหาดก่อนนะสวนสนุกอะ
มันไม่ได้ตรงนั้นเว้ย
งั้นมึง mark เลยเดี๋ยวกูเอา mark ออก
เห็นยัง
เห็นแล้วเดี๋ยวขับไป โอ้ เอางี้ถ้าไปถึงเดี๋ยวกูขอลองว่ายไปก่อนแล้วกันนะดูก่อนว่ามันไปไหวไหม
อืม มึงระวังงูนะกูเอางูไปปล่อยเมื่อวานก่อน ประมาณสามร้อยกว่าตัว
What? ไม่กูไม่กลัวแล้วว่ะเฉยๆแล้ว เขาบอกว่าการสู้ความกลัวมีสองวิธีเว้ยหนึ่งคือวิ่งหนี
อืมแล้วก็แล้วก็กูเอาปลาวาฬไปปล่อยด้วยประมาณสิบตัว
สอง สองคือสู้กับมันกูไม่กลัวแล้ว แถวนี้แม่งโคตรน่ากลัวเลยว่ะ
เออเดี๋ยวมาดูก่อน ไงวะ นั่นน่ะเกาะข้าง
แค่เนี้ยนะมันสั้นจังวะระยะทางมันสั้นจังวะเดี๋ยวกูลอง
มีเกาะนึง มีเกาะนึง มีเกาะนึงทางซ้ายอ่ะ มึงลองว่ายไปดูดิ
เดี๋ยวกูลองว่ายไปก่อนละกันเกาะเนี้ย เดี๋ยวกูเทสก่อนละกันมันยากไหม เฮ้ยเกาะนี้สวย เกาะนี้สวย ว่า
เป็นไงมั่ง
เกาะนี้สวยเกาะนี้สวย คือกูว่ายขึ้นมาแล้วเว้ยแล้วมันเป็นเกาะที่ทางด้านหน้าเกาะเนี่ยมันอยู่ทางฝั่งทิศตะวันออกของ เมืองพอดีเว้ยทำให้พระอาทิตย์ขึ้นมาจากฝั่งตรงหน้าด้านของเกาะอารมณ์เหมือนแบบวิ่งไปวิ่งไปหา นึกภาพนะมันวิ่งมาหาไอ้เจ้ารูบี้อ่ะปลายเกาะแล้วไม่มีพระอาทิตย์ส่องเข้ามาเกาะเนี่ยสวยอยู่ เดี๋ยวดูไปดูเดี๋ยวกูไปดูอีกเกาะนึงให้ มึงคุยวอลก็ได้ เกาะนี้สวยเกาะนี้สวย
โทรศัพท์โทรศัพท์
ว่าว่า
มึงคุยวอยหลุยมันก็รู้ดิว่ามันจะโดนอะไรอ่ะ
มันไม่อยู่วอ
มันไม่อยู่เหรอมันอยู่นี่กูเห็นมันอยู่อ่ะ เออว่ะมันไม่อยู่แล้ว
มึงต้องปิดวอใหม่
แต่ว่ามันเพิ่งออก
ถ้ามึงอยากจะ save มึงก็เปลี่ยนช่องก็ได้ไปช่องกันเดียวกับกูก็ได้ สองหนึ่งสองสองหนึ่งสอง
อ่าอ่า ฮานสองหนึ่งสอง ต้องวอด้วย
ไม่ได้ว่ะได้แค่ถึงสองร้อยเดี๋ยวกูเปลี่ยนเอาเป็นหนึ่งหนึ่งเก้าแปดหนึ่งเก้าแปด หนึ่งเก้าแปด เกาะที่กูอยู่สวยเว้ยเดี๋ยวกูไปเกาะหนึ่งดู
ขี่รถมาจอดตรงกูเนี่ยแล้วก็มองไปทางเกาะแล้วก็ว่ายน้ำไป
ใช่ใช่ใช่
จอดบนเนิน มึงจะไปเกาะไหนต่อ
เกาะที่อยู่ฝั่งขวามือกูอ่ะอยู่ซ้ายมือมึงอ่ะ
ไอกองไอกองสูงสูงอะนะ
เออ
มึงถึงยังอะ
ไกลถึงเนี่ยมันกินมันกินแรงเยอะ ไอเฮียเกาะนี้ขึ้นยังยาก โจ <laughs> เกาะนี้แม่งเหมือนเกาะพิสูจน์ความลำบากเลยว่ะ
ขึ้นยากนะ
คือใช่ขึ้นยากและปลายขอบผามันมีน้ำซัดด้วยอ่ะอันตรายชิบหายเลยเกาะนี้ขึ้นยากมันทดสอบความลำบากแต่ไม่สวยเท่าเกาะนู้นเกาะนู้นสวยกว่า นึกว่าจะเปลี่ยนไปดูที่อื่นด้วย
ที่กูกู mark แล้วก็ไปที่ที่มึงต่อ ที่ที่มึงบอกอ่ะ
ได้เดี๋ยวไปเกาะฝั่งเก็บกัญชาดูเดี๋ยวกูกำลังว่ายกลับไป
ไหนแล้ววะ
กำลังว่ายกลับไปหาเนี่ยเห็นรถแล้ว
มึง มึงคิดว่ามึงวิ่งไปไหวป่าวะ
<laughs> สบายสบาย
มึง safe แล้วใช่ไหมมึงคิดว่ามึงการที่มึงล็อกรถกูจะทำอะไรมึงไม่ได้ใช่ไหมแต่มึงลืมคิดไปข้อนึงเว้ย กูเป็นช่าง
มึงเอาไปจิตใจมึงเอาไปเถอะ
เป็นเน่หยิงแล้วด้วย หยิงแล้วด้วย
เจอกันจุดกัญชา
หยอกเล่นไม่ได้เลย กูดูนี่มันจะแหกโค้งขนาดไหน
ชิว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 บอกเลยชิวชิว
เฮ้ยเท่เลยเว้ยเท่วะ เฮ้ย เฮ้ยใจเย็น
เอาไปดิอยู่รอไหมอ่ะ
เอาก็รอมึงไงกูตามหลังมึงไง
ไม่ต้องรอกูเบื่อสัมภเวสีไล่ตาม
ใครเหมือนสัมภเวสีกันแน่ตอนนี้ โอ้ยมาอย่างเร็วมาอย่าง
กูเซียนสเก็ตบอร์ดเก่า
เฮ้ยมันกระโดดได้ด้วยแดง เป็นมา นี่ไงนี่ไง ก็เซียนเลยว่ะ
ธรรมดาธรรมดากูอะ
ธรรมดา นี่นี่
เกือบคว่ำไปเยอะ ดูกูดูกูเดี๋ยวกูทำให้ดูขับไปถึงจุดกัญชาสบาย เซิร์ฟสเก็ตเซิร์ฟสเก็ต
ทำอะไร
กูหาทางขึ้นอยู่
ฮัลโหลไงครับ ทำไมมีอะไรอ่ะ เดี๋ยวมีคนมันเรียกเอง
มีอะไรมีอะไรวะ ฮานจะออกใช่ไหม
ใช่ฮามจะออกเวรละไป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 
เออ
ไปดูให้ได้ให้เสร็จก่อนเนี่ยไปไปมึงรีบขับเซิร์ฟสเก็ตมึงไป แน่แน่มึงอย่างเซียนอย่างเซียน
ธรรมดา ธรรมดากูอะ บอกแล้วกูของจริง
กูว่าเราจอดรถทิ้งไว้นี่แล้วเราขี่สเก็ตมาสองคน
เท่ว่ะไม่เอาดิ รถเหตุฉุกเฉิน
<laughs> จึงเจน ชิบหายแล้วตายไปแล้ว
เฮ้ยเคสเข้าวะเคสมาเคสมา ไปเคสไปเคสไปเคส
กูว่าเราออกเวรไหมว่าวันนี้เราไปไวไหน
เออว่าจะพักกันเนี่ยคุณเริ่มเหนื่อยๆแล้ว
เออเดี๋ยวกูว่ากูออกเวรละ ว่าจะไปว่าไปสีรถ มึงนี่ก็สวยดีเหมือนกัน
ธรรมดาคนมันมีคลาสนะ คนมันมีคลาส
รัดเข็มขัดยัง
สัตว์ลืมเลยว่ะ
เออเดี๋ยวอีกกับมึงเดี๋ยวอีกกับ
เฮ้ยรถใครวะน่ะรถใครวะน่ะพาวไหมน่ะ สักหน่อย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  จอดอะไรเนี่ย ฮัลโหลครับ
โอ้ลุงแดงซ่อมรถหน่อยครับ
กำลังไปครับกำลังไปครับขอโทษทีครับกำลังไป
ครับผม
รอก่อนรอก่อน อ่ะ ไป ไป วิ่งยาวไป
มึงรู้สึกไงตอนที่มึงแกล้งกู กูตีแล้วกูตีแล้วกูตีแล้ว อ้าวได้นะมึงได้นะเด็ก เวรนั่นคือสนอง
กูให้มึงกูให้มึง
เนี่ยเวลามึงแกล้งกูกูรู้สึกอย่างนั้นเลยเด้